โวยวายอะไร ก็ขายกันที่ไซส์3 ปีนะครับ จะได้ตัวประมาณ 30,000 กว่าบาท บ่อละ 300 ตัวอยู่ประมาณเกือบ 10 ล้านบาท
แม่
Good morning ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มจระเข้ที่ราชบุรีครับ เราจะพาไปดูการย้ายจระเข้ ย้ายจระเข้ก็คือจับจระเข้นั่นเองไปทุกคน ทำอะไรกันนะ เฮ้ยโห โวยวายอะไร
ไอ้เหี้ยกูอุ้มแล้วตอนแรกแม่งไอ้เหี้ยแม่งดิ้นแบบ
โอ้โห นี่ฮะทุกคน การขนย้ายจระเข้ เดี๋ยวเราจะลงไปไม่ได้ลูกเรากลายเป็นอาหารนะลูก เดี๋ยวนะข้างในก็มีเหรอ เฮ้ย ลงไปได้เหรอ
ต่ำอ่ะ
ต้องเอาปากออก
แล้วไม่ลงต่ำมันกระโดดดิ มึงจับไว้ดิไอ้ต๊อดจับไว้
ไอ้เหี้ยโคตรวุ่นวาย
อันนี้กูปล่อยเลยนะ
เฮ้ยโอ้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 
เฮ้ยกูปล่อยนะ
อะไรครับเนี่ยให้ลงทำไมแล้วมันขึ้นยากไหมทิ้งกูไว้กับจระเข้เนี่ยเหรอ
แล้วพี่จับ
ทิ้งกูไว้กับจระเข้เฉยเลย
แอปอันนี้ตัวนี้ของมึงเลย
ไม่มีดีหรอกของกูเนี่ย เฮ้ยใครก่อนใครก็ได้
กูไม่จับแล้วกูไม่เอา
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ตัวนี้จับลำตัว
เดี๋ยวขอทำใจว่าทำใจก่อนขอทำใจว่าทำใจก่อน ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับขอทำใจก่อน นี่ดูวิธีการจับก่อน ใช้สวิงช้อนแบบง่ายเลยเหรอ
ใช่พี่ใช้สวิงช้อนแล้วเราก็จะมัดปาก
โอ้ยเอาเลยเหยียบแล้วครับอันนี้คือไซส์8 เดือนนี่เก่งๆส้มๆไหมครับนั่นแหละครับโชว์ประจำอยู่ที่
สุสัมพันธ์นะ
<laughs>
เอาใครอัพไปมึงตัวเนี้ย
นี่ พี่อาร์ไปพี่อาร์
ไม่ว่างถ่ายอยู่ไม่ว่างถ่ายอยู่
พี่อาร์ถือ
ต้องบอกว่าถ้าเรื่องจระเข้นี่ต้องให้ผู้หญิงคนนี้นะฮะ
นี่ครับโอ้โหดู
อุ้มเหมือนลูกเลยนะฮะคุณซอสนี่ต้องบอกว่า
นี่ค่ะเราต้องอุ้มอย่างนี้นะคะ
คุณซอสกับจระเข้นี่เหมือนกับเป็นญาติกันเลยนะฮะ
เห็นไหม
แล้วปิดตาเหรอ
ไม่ปิดตาค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะอุ้มเป็นตัวอย่างให้พี่อัพดูค่ะ
โอ้เชื่องดีจังเลยนะ
มันไม่เชื่องดิมันดิ้นนะต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะเป็นสัมผัสที่
ไม่เชื่อค่ะ
กูไม่เอาแล้วนะฮะกูพอแล้วนะฮะจับหางกูก็ขนลุกเลยไอ้เหี้ย
นี่ครับอุบัติเหตุเกิดได้
โอ้โหเนี่ยโดนเมื่อกี้เขาเป็นคนเปิดนะคนหลักนะโดนฟันยับเลย
อ๋อฟันจระเข้
ฟันกูเลยกูเมาเมื่อกี้นะฮะกัดน้องเข้าไปนะฮะไม่ใช่
ขอโทษน้องก็ยกมือไหว้
ขอโทษ เมื่อกี้เมาเฉยๆนะ
โอ้นี่
โอ้โหมันหนักเหมือนนะ
คือกัดป่ะครับหรือว่าเกี่ยว
แต่มัน ลึกไง
ไม่ไหวอ่ะเกี่ยวกับฟันมัน
โอ
ไม่มันเพื่ออะ
แล้วก็ปล่อย
้
ไรวะไม่ว่าไม่
พี่ต้องคิดว่าแบบเหมือนเราถือกระเป๋า Hermès อะไรเงี้ย
ไอ้เมเฮียดิ้นอยู่เฮียดิ้นอยู่แบบ
โอ้ย ไอเมสดินไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วทุกคน
ไม่เอาแล้วครับ
มันไม่กลัวใช่เพราะมันมากับเขาบ่อย
อันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งตื่นแล้วก็ออกมาเลยเพราะว่าทำไมต้องจับตอนเช้า
ถูกต้อง
นี่คือพี่พัฒน์ครับเจ้าของกิจการ
ตอนคืนรับบทเป็นเด็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ว่าจะไม่นอนเลยแต่นี่ลูกพี่ผมนะอาทิตย์กว่าแล้วยังไม่นอนเลย
น่าจะดี
หยอกพี่เดี๋ยวล้อเล่น
อันนี้คือฟันติด
อันนี้เราเอากรรไกรไปตัดปากจระเข้ออกนะ
<laughs> เดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่
ตัดสวิงออกสิเฮ้ย
ตัดสวิงออก ต้องบอกว่าเนี่ยขนาดตัวเล็กคันนี้แม่งแรงเยอะด้วย
เนี่ยอย่างดูมือน้องเมื่อกี้ดิโดนฟันมันแป๊บเดียวเอง
ใช่ จริงแล้วค่ะเขาไม่
ไม่น่าเชื่อครับนี่คือ ไก่ทองครับ จะเหมือนจับลูกแมวกันเลยทำไมไม่เลี้ยงในนี้เลยครับพี่พัด
อ๋อไม่ได้ค่ะเพราะว่าพอ90เซนหรือว่าประมาณสัก100เซนอย่างเงี้ยต้องย้ายเขาออกเพราะเพื่อให้เขามีพื้นที่มากขึ้นในการที่เขาจะได้โต แล้วก็อีกอย่างคือต่อให้เป็นลูกรุ่นเดียวกันมันก็จะมีทั้งแบบโตกว่าแล้วก็ตัวเล็กตัวเล็กก็จะโดนรังแกโดนกัดโดนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องย้ายเอาตัวใหญ่ออกถ้าเราปล่อยเขาไว้อะตัวใหญ่ก็จะกินอาหารแบบ
อ๋อ อ่า อืม เยอะกว่า
กินเยอะกว่าอย่างเงี้ยค่ะถ้าดูง่ายๆอะเนี่ยตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยคือรุ่นเดียวกันนะ
อืม
พวกเนี้ยคือโตมารุ่นเดียวกัน
อุ้ย มันพร้อมกัดนี่ว่าเราเนี่ย
คืออยู่ก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องไม่ประมาท
พี่ครับดีๆนะเดี๋ยวมันสะบัดขาสะบัดเอวหนูแล้วหนูเจ็บเด้อ
ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยมันฉี่มันฉี่มันฉี่
เออ
เยี่ยวจระเข้เยี่ยวนะฮะ
อันตรายมันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน มันจะมีฟันล่างที่เหยินขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วจระเข้น้ำเค็มคือฟันแม่งคมทุกซี่และเหยินๆเนี่ยมันจะเกี่ยวมือได้เวลาตอนปล่อยเมื่อกี้ที่น้องดอนโดน
อันตรายอันตรายอันตรายเนี่ยตัวนี้มา
น้องพอปล่อยแล้วนะอ่ะไปหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยจังหวะแหวง
มา มันแค้นอ่ะผมว่าปกติพี่พัดนี่เวลาอยู่ที่นี่เวลาอาบน้ำนี่ไม่อาบในห้องน้ำนะเอามาว่ายน้ำเล่นตรงนี้นะ
โอ้นี่สระว่ายน้ำ
ใช่ฮะสบู่ก็เอา เฮียชีวิตนี้กูไม่เคยคิดว่าจะจับเดือจระเข้นะคือมันมีความแข็งของมันอะแต่หมายถึงว่า
หนัง
คือมันจิ้มไปมันก็ยุบตามนิ้วอะมันยังมีความนิ่มอยู่มาแล้วมาแล้วนี่ไง ไม่ต้องนับนะน้องดอนไม่ต้องนับนะเฮ้ย
เฮ้ยร้องเหรอนี่เสียงร้องเหรอ
ก็เมื่อกี้ที่มาร้องกับผมก็อย่างนี้แหละ
ขอโทษขอโทษโทษไปเลยไปเลย
ไปเลย
ไอ้เหี้ยร้องเฉยเลย
เอาเลย ครับ
เฮ้ยมันแล้วแบบ
มันเหมือนหมาเหมือนกันนะไม่เสียงแบบ
ร้องแบบรำคาญอ่ะ
ไปดูไซส์ใหญ่เลยไหมหมายถึงว่าใหญ่จริงๆที่แบบใหญ่
ไปดูพ่อแม่มัน
อ่ะ
เดี๋ยวพาไปดูพ่อแม่มันก่อนแล้วหลังจากที่พบพ่อแม่มันนะครับเราก็จะพาไปดูลูกมันลูกตัวจิ๋วจิ๋วเลยที่แบบไซส์ออกมาเป็นตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยที่ยังไม่น่ากลัว
ไปดูไหนไปดู
ไปดูบ่อนี้ก่อนดีกว่า
ไปดูพ่อมัน
ครับนี่ก็คือ2บ่อใหญ่ที่เลี้ยงเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือให้มันเจริญเติบโตด้วยตัวมันเอง
อันนี้พีคจริง
แล้วก็พร้อมที่จะวางไข่ตรงนี้เป็นพื้นที่วางไข่ครับก็ถ้าเกิดผสมพันธุ์กันเรียบร้อยก็จะวางไข่ตรงนั้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือ5เมตรครับในบ่อนี้แล้วก็มี4เมตรโดยเฉลี่ยครับพ่อแม่มันราคารู้สึกว่าเท่าที่พี่พัฒน์พูดกันก็ประมาณ 2-3 แสนนะต่อตัว
ต่อตัวใช่ไหม
ใช่แต่ว่าก็คือซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะสามารถอยู่ได้นานแต่ว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยลักษณะต้องดีผิวหนังต้องดี
อ่าฮะ
มีความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับมันจะได้ให้ลูกที่ดีมา ผลตอบแทนของการเลี้ยงจระเข้นะครับก็คือสมมุติเราขายกันที่ไซส์3ปีนะครับจะได้ตัวประมาณ 30,000 กว่าบาทบ่อละ300ตัวสมมติว่าทำปีหนึ่ง1รุ่นขึ้นมาสัก4บ่อก็จะมีอยู่ที่ 1,200 ตัว1บ่อ300ตัวเนี่ยตัว 30,000 กว่าบาทจะตกอยู่ประมาณเกือบ ราวๆ10 ล้านบาท
ไม่
เนี่ยถ้าคุณรันระบบนี้มาถึงปุ๊บมาถึง3ปีคุณขายคุณได้10 ล้านต่อ1บ่อถ้ามีบ่อเดียวแล้วคุณก็รันทุกปี มันก็จะโตมาทุกปีทุกปีระบบจัดการทุกปีทุกปีคุณก็จะมีเงินที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวคุณได้ทุกปี
แต่ในหนึ่งบ่อที่ว่าเมื่อกี้นี่คือมันต้องอายุเท่าไหร่3 เดือนปะ
3 ปี
3 ปี
3 ปีเขาเลี้ยงประมาณ
ใช่ใช่
2-3 พันตัวไหม
รู้ถึงเผลอๆเกินด้วยซ้ำมึงหลายบ่อมากนะตอนนี้มันพ่อที่นี่มันที่นี่เนี่ยบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยบ่อเนี่ยใหญ่สุดแล้วก็บ่อเมื่อกี้ที่เราย้ายก็โตขึ้นมาหน่อย
เผลอเกินนะ ครับ
แล้วมีบ่ออนุบาลอีกที่แบบเป็นแบบตัวน้อยเลยอ่ะเด็กน้อยอ่ะ
บ่ออะไรไม่เข้าใจ
บ่อสร้างบ่ออู้กับบ่อกระจ้างอ่ะ
<laughs> บอก
<laughs> ชงที่อะไรกูมาเนี่ย
ไปครับไปดูบ่ออนุบาลดีกว่า นี่คือบ่อ VIP ฮะ ทั้งบ่
ตัวเดียวเลย
อเลี้ยงตัวเดียว
ต้องบอกอาจจะแบบว่าเป็นคนรักสนุกจริงๆแล้วมันจะมีนู่นเขาจะไปรวมกลุ่มกันอยู่โน่นนะฮะแต่ตอนนี้อาจจะอินดี้หน่อย
อยู่นี่ อันนี้ประมาณ2 เดือนก็ตัวประมาณตุ๊กแกบ้านนะครับบ่อนี้ประมาณ5 เมตร5 เมตร6 เมตรแหละโดยประมาณนะครับก็จะเลี้ยงไว้แบบนี้จนกว่าเขาจะโตไปถึงประมาณ8 เดือนค่อยขนย้ายครับคัดไซส์กันอีกทีหนึ่งกำลังน่ารักเลยไซส์นี้ อันนี้เกือบเผือกใช่ไหมพี่
ใช่
อันนี้สีแบบนี้ล้านตัวจะมีสักตัวหนึ่งถ้าเผือกไปเลยเนี่ยจะประมาณ10 ล้านตัวตัวหนึ่ง อันนี้ไม่เผือกนะทุกคนเห็นขาวๆแบบนี้นี่คือแค่สีมันขาว หลังจากได้ไข่มาเนี่ยก็เอามาใส่ในกล่องโฟมแล้วเก็บไว้ในโรงเรือนแบบนี้ ก็จะมีเวลาบอกชัดเจนว่ากล่องไหนมีกี่ฟองเอาเข้า
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ก็จะมีเวลาบอกเปิดทุก2 อาทิตย์เช็คว่ากล่องไหนเนี่ยมีเชื้อไม่มีเชื้อการส่องดูเชื้อก็ส่องกับไฟครับถ้าสมมุติว่าเห็นเป็นเส้นเลือดเหมือนไข่เป็ดอะเห็นมีอะไรนั่นคือไม่ติดเชื้อ
เออ
นั่นคือเอาไปทำกินได้เลย
ใช่แต่ว่าถ้าสีขุ่นๆเนาะ
แต่ว่า ถ้าสีขุ่นๆเหมือนไข่เค็มอะแบบมองไม่เห็นอะนั่นคือติดเชื้อแล้วก็เชื้อก็ฝังแล้วก็สามารถ
มันไข่เค็ม เชื้ อมันติดเชื้อมันติดเออ
พร้อมจะเป็นตัว
ใช้คำว่าเชื้อติดเด้อ
3 เดือนครับ3 เดือนมันก็จะออกมาเป็นตัวเราก็จะมาเปิดกล่องเนี้ยแล้วก็หลังจากนั้นนะครับพอเราได้แล้วก็อนุบาลอย่างที่เห็นนะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่าไซส์ที่จับลงบ่อใหญ่แบบนี้ได้ ตั้งแต่ 8 เดือนขึ้นไปนะครับ จริงๆ 8 เดือนเราคัดไซส์รอบนึงก่อน เอาที่ตัวใหญ่กว่าเพื่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกัดกัน เราเห็นที่มันกัดกันแล้ว เมื่อกี้ปากแหว่งไปบ้าง เพราะว่างับปากกันแล้วก็บิด
บางตัวนี่คือขาหน้าคือหายไปเลยก็มีนะไอ้บ่อใหญ่อะ
ทีนี้หลังจากนั้นมาจากเมื่อกี้ไป 1 ปี ไป 2 ปี ไป 3 ปีพอ3 ปีเนี่ยไซส์เมตร80แล้ว เมตร80นี่ก็คือไซส์ธุรกิจที่พร้อมจำหน่าย นะก็เห็นว่าเป็นโมเดลการลงทุนธุรกิจที่ดี หากใครมีเงินนะครับ ผมว่าก็ทำเป็นอาชีพเสริมนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าหลักๆอยู่ที่โรงเรือน
ใช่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 
นะครับ ถ้ามีเงินทำโรงเรือนได้ก็ ผมว่าก็ทำได้เลี้ยงได้ กำไรต่อบ่อถ้าคิดเฉลี่ยก็เกิน 5 ล้านต่อบ่อ
เกินน่าจะเกินเลย
ครับ อันนี้คือส่งออกได้เลยนะ ถ้าเป็นน้ำเค็มที่ผิวดีแบบนี้ก็คือจะมี
ได้เลยได้เลย
dealer มาจัดการเลย
เพราะตอนว่าผมเคยคุยกับพี่พัฒน์นี่คือส่งยันโน่นเลยนะพวกจีนพวกอะไรคือส่งหมดเลยนะ
อ๋อ ก็คือใส่เคอรี่
ใส่เคอรี่ไปก็ใคร F ก็ ทวีหมายถึงว่าก็คือมีคนมารับไม่แน่ใจว่าเขาจะมีวิธีการยังไงนะฮะแต่ว่าก็คุ้มนะหมายถึงว่ากับการลงทุนอะไรแบบนี้นะ
โอเค อันนี้ก็คือโมเดลธุรกิจที่เอามาฝากกันนะครับทุกคน เรามาในวันที่เคลื่อนย้ายจระเข้พอดีก็สนุกดีฮะ แต่ก็ต้องระวังเห็นตัวเล็กๆแบบนั้นน่ะฟันคมมาก
อะไร
ล่ำลาด้วยแบบคำคูลๆเท่ๆ
อยากจะบอกเลยว่าธุรกิจแบบนี้นะคนเรายุคนี้นะก็ต้องให้จำไว้เลยว่างานหนักไม่เคยฆ่าคุณนะฮะแต่ทำให้คุณมีคุณค่านะครับเจอกันใหม่
เฮ้ย <laughs>